ต้นที่ยังไม่มีความพร้อมก็คือต้นมันจะเป็นภาวะใบมันจะบางและอ่อนมากนะครับ บางและอ่อนมาก สวัสดีครับ อยู่กับช่องน้องปกบุ้ง NPB Live อีกครั้งนะครับ ทุกชีวิตมีเรื่องราวนะครับผม วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมกระท่อมด่างที่ไม่ได้ด่างนะครับ ไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนไปรับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ทางช่องนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ นะครับ พูดถึงเรื่องของตัวกระท่อมด่างนะครับ ก็ มีกระแสกันมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เงียบไปนะครับ เนื่องจาก พืชด่างช่วงหลังก็กระแสเงียบไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ โดยจริงๆแล้วกระท่อมด่างก็เคยเจอครับ เคยเจอ แต่อันเนี้ยมันเป็น สภาวะอย่างหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็เห็นว่าเอ้ยมันแปลกๆโน่นนี่นั่นนะครับ เห็นมีสีขาวก็เข้าใจว่าเป็นกระท่อมด่างนะครับ แต่ว่า จริงๆ ก็รู้แล้วล่ะครับว่าจะด่างมันจะด่างมาตั้งแต่ตอนมันเล็กๆแล้วนะครับ อันนี้เอามาลงแค่วันสองวันแล้วก็เกิดภาวะแบบนี้นะครับ ภาวะแบบนี้ก็คือก็เรียกว่าเป็นสภาวะของซันเบิร์นนะครับ ก็คือการโดนแดดเผานั่นเองครับ แดดที่มันแรงมากนะครับ แดดมันเนี่ยประกอบกับต้นนะครับ ต้นที่ยังไม่มีความพร้อมก็คือต้นมันจะเป็น ภาวะใบมันจะบางและอ่อนมากนะครับ บางและต้นที่พร้อมจะลงก็คือต้นมันจะ ใบมันจะ ออก หนาๆแล้วนะครับ หนาๆหนาๆแข็งๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นพวกนี้นะครับ ก็คือเขาจะหนาหนาแข็งแล้วนะครับ ก็จะไม่มีปัญหากับเรื่องภาวะ sunburn นะครับ sunburn ถามว่า มีผลกระทบไหมมันแย่แค่ไหนนะครับ ก็โอเคครับ ก็ทำให้พืชชะงักอยู่แล้ว นะครับ ก็สภาวะทุกๆอย่าง ที่เกี่ยวกับทำให้พืชเติบโตได้อย่างไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ทุกปัญหามันก็ ทำให้ช้านะครับ แต่ก็ประมาณสัก 3-4 วันนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดใหม่ปกตินะครับ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงแรก 3-4 วัน นะครับผม ก็มีบางส่วนที่เคยเป็นมาแล้ว ผมแนะนำว่า อยากให้ เตรียมความพร้อมให้เขาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาลงดิน ส่วนผมนี่คือผมทดลองนะครับ ผมเร่งรีบ แต่ถ้าไม่ลองแบบนี้ก็ไม่เจอนะครับ ว่ามันมีสภาวะแบบนี้อยู่ ใบพวกนี้มันจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการ สังเคราะห์แสงได้เต็มที่นะครับ ก็ ทำให้การเติบโตของพืชก็ชะงักนะครับ นี่คือต้นที่เคยเจอ sunburn มาก่อนนะครับ แต่สุดท้ายก็โอเค ก็แข็งแรงนะครับ ก็ประมาณ 4-5 วันก็ ฟื้นตัวนะครับผม ก็จะป้องกันความเสี่ยงนะครับ ผมแนะนำว่าให้เอามาตากแดดช่วงเช้าๆนะครับ 4-5 วันนะครับ เพื่อให้ต้นมัน เริ่มแข็งตัวแล้วค่อยหมายถึงต้านทานแสงต้านทานแดดนะครับ แล้วค่อยเอามาลงนะครับ ส่วนอีกวิธีนะครับ สมมติว่าใครประเภทใจร้อนแล้วก็ลงดินเลยต้นที่ยังไม่แข็งแรงมากนั้นก็ คือเราก็ทำกันแดดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราขยับเรื่องของตัวกันแดด ให้ร่มเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าตามที่ผมทำไว้ก็คือประมาณเที่ยงหลังเที่ยงนะครับเขาถึงจะ ได้รับการบังแดดนะครับ เราก็ขยับเวลานิดหนึ่งนะครับ ขยับเวลาให้ประมาณ 10 โมงนะครับเขาก็เริ่มร่มนะครับ ให้ร่ม ก็ใช้วิธีขยับออกมานะครับ ก็ขยับตัวนี้ออกมาใหม่นะครับ ก็ขยับมาสักนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประเมินว่าสัก 10 โมงให้เขาหยุดได้รับแสงนะครับ ก็ขยับชุดรับแสงออกมาไปข้างหน้าอีกนิดนะครับ แล้วพอต้นเริ่มแข็งแรงแล้วค่อยขยับออก เหมือนเดิมแบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณแสงให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะช่วยให้พืช เติบโตเร็วขึ้นนะครับผม นี่ก็เป็นต้นที่จะมีภาวะเกิด sunburn ได้ก็คือนะครับเขายังอ่อนมากนิ่มใบก็นะครับ บางๆบอบบางมากครับ โดนอะไรก็ นิดหน่อยก็จะมีโอกาสฉีกขาดได้นะครับผมแล้วก็ต้นก็ยังดูอ่อนนุ่มนิ่มนะครับ นะฮะอันนี้เทียบกับต้นที่ นี่ต้นที่เราตากแดดไว้แล้วนะครับ สังเกตว่าใบก็จะแข็งนะครับ เขาจะแข็งกว่านะครับ ตั้ง ชูโด่งกว่านะครับ แต่อันนี้ดูจะนิ่มนวลมากนะครับ แต่อันนี้ ดูนะครับกดไม่ค่อยลงนะฮะกดไม่ลง เขามีความต้านทานนะครับ ความต้านแข็งแรงมากแล้วนะครับต้านทานทั้งแสงนะครับ แล้วก็แรงลมนะครับ แต่อันนี้นี่ต้องใช้แรงนะครับ เนี่ยนะ นี่คือต้นที่ มีความแตกต่างกันนะครับ ก็อันนี้ก็คือต้นที่มันโดนแดด บ่อยนะครับ ส่วนต้นนี้ก็คืออาจจะเลี้ยงในสภาวะที่โดนแสงต่ำนะครับ ไม่เหมือนกับพวกนี้ที่เลี้ยงแดดนะครับ ก็จะทำให้ลำต้นก็เริ่มอ้วนนะครับ แล้วก็แข็งนะครับ ก็แบบนี้ครับ แนะนำแบบนี้นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ให้กับทางช่องด้วยนะครับ มีสาระดีๆก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของพืชกระท่อมนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ